ใช้ดีครับใช้มานานแล้วครับไม่เคยซ่อมไม่เคยชน
ซื้อเงินสดมาป้ายแดงเลย เห็นว่ามือเดียวเลย
ครับครับ ดีสภาพดีใช้มือเดียวไมล์น้อยขับไม่เคยชนเลยไม่เคยเสียกลางทางแล้วยางก็เพิ่งเปลี่ยน
เพราะอะไรถึงปล่อยคันนี้ออกครับ เห็นรถที่เยอะ รถเยอะที่บ้านเยอะเลย
ครับรถมันหลายคันครับ
พี่นินเปลี่ยนรถเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ มีรถเยอะ
ครับ
ขอบคุณครับ ถึงบ้านลูกค้าแล้ว ไปดูรถกัน สวัสดีครับ พี่นินนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะพรมเบาะพรมอะไร สีน้ำตาล หายากมาก ไม่มีลักยิ้มแต่ดูสีเดิมนะ ตัวโคมด้านล่างเนี่ยไม่มีปีนเลยข้างล่างเนี่ย สีเดิมแน่ๆ ด้วยตานะ ดูว่าเดิม ไม่มีรอยปีนเลย เดิม แก้มน็อตเดิม ฝากระโปรงเดิม มาดูด้านนี้ เดิมไม่ขัน เดี๋ยวเราไปจิ้มสีกัน เดิม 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 ไม่เคยทำสีเลย ไม่เคยทำสีเลย รถสวยครับ สรุปภายนอกนะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์มากๆ สียังสดฉ่ำเงาสวย แปลว่าเจ้าของรักรถจริงๆ เซนนี่ขอสรุปเลยว่าภายในคันนี้สะอาดมากๆ และขอย้ำอีกภายในสีน้ำตาลรุ่นนี้รุ่นสุดท้ายแล้ว ไม่มีอีกแล้ว เข้าเช็คศูนย์ทุกระยะ ตั้งแต่0กิโลถึงปัจจุบัน และคันนี้ซื้อเงินสดมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดง เท่านั้นยังไม่พอ ทั้งเจ้าของยังเข้า service ก่อนจะมาฝากเราขาย และสุดท้ายรถคันนี้สวยเดิมทั้งคัน ไม่มีบาดแผลเลยแม้แต่เล็กน้อยเป็นคันนี้วางจำหน่ายเพียง 1,685,000 บาท ว้าว ราคาดีมากๆ